สวัสดีครับอยู่กับผม Gamer Dragon นะครับ วันนี้จะมาสอนยิงหัวโดยใช้ปืน AK Soft Mode D ไม่ได้มาสอน ไม่ได้มารีวิวนะครับ แต่มาสอนยิงหัวเฉยๆ ก็ไม่มีสับใบ
เธอเชื่อไหมความรักเหมือนทำให้เราหลับตา
ก็ใช้แค่ เปลี่ยนแม็กไวกับ เพิ่มเลือด 10% นะฮะ
ปล่อยหัวใจ
ฉายาก็จะใช้เป็นฉายากลเบา
ช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน
ลั่นกระสุนนะฮะ
หมอกดวงคล้อยลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอเท่านั้
ลั่นกระสุน บวก 1 แล้วก็วิ่งเร็วฉายายศบังนะครับ
น ทุกๆคำรำพันได้ผ่านใจ
ไปเล่นกันเลย
ให้เธอ
ขออภัยกับความแหลกความกระตุก
ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้
สับใบไม่มี
คือความรั
นะฮะ ขออภัยด้วย
ก จะกอดเธอไปจนเช้า
ก็จะขอปรับ
แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน
ทำไม อุ้ยผมเล่นกาก ยิงหัว ต้องเล็งสูงๆครับ
ฉัน รักเธอเหลื
เป้า
อเกิน
ประมาณระดับ
จะกอดเธออยู่อย่างนี้
หัว
ข้ามคืนผ่านพ้นราตรี
ก็จะยิงหัวก็ระดับหัว
นี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชีวิต
หรือไม่จริง นี่ก็มาเล่นกับบอทเพราะว่าถ้าเล่นกับคนนี่คงจะไม่ได้นะ
ก็ยังรักเธอเหลือเกิ
ผมเนี่ยคงจะยิงหัวไม่ได้เลย
น ต่อไปจากนี้ทุกคืนที่เธอตื่นมา
ก็นี่มันใช้มีดนะ ผมใช้ปืน ถ้าบอทใช้ปืนนี่ผมคงยิงหัวได้นิดเดียว
มีมือฉันคนนี้นั่งกุมหัวใจเอาไว้
คือเราก็แค่เล็งไปจุดที่เราอยากจะยิงนะ
ไกลสุดฟ้าแสนไกลใจดวง่นี้ก็จะไม่ลอยไปไหน
แต หัว ไม่ได้แสดงถึงความเก่ง
ขอให้เธอเชื่อใจ ฉัน
การยิงหัว
ให้เธอรู้
ไม่ใช่ว่าคุณจะเก่งเสมอไป
ให้เธอรู้ อยากให้เธอรู้
นะฮะ ถ้าคุณถนัดตัวคุณก็เล่นไป
คือความรัก
ไม่ได้ว่า
จะกอดเธอไปจนเช้า แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน
ก็
ฉันนั้นรักเธอเหลือ
บางที จะจอกับหัว
จะกอดเธออยู่อย่างนี้
มากไปก็ไม่ดี
ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชี
เพราะ ยิงตัวจะง่ายกว่ายิงหัวเยอะ เล่นยิงตัว
วิตก็ยังรักเธอเหลือเกิน
มันไม่ต้องไปเล็งที่หัวตลอดนะ นี่คือยิงตัว มันง่ายๆไม่ต้องไปเล็งไม่ต้องเล็งสูงอะ คือปกติเลยอะ นะฮะ ก็ ถ้า จะเล็งหัวคุณต้องฝึกก่อน ถ้าจะยิงให้โดนหัว
จะกอดเธอไปจนเช้า
ต้องฝึกจากบอทก่อนนะครับ
แสงดาวกระทบที่ข้างฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกัน
แล้วค่อยมาเล่น กับพวกคน คนที่
ฉันนั้นรักเธอเหลือเกินจะกอดเธออยู่อย่างนี้
ยิงหัว ไม่ใช่คนที่เก่งเสมอ
ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้จวบจนสิ้นแสงแห่งชี
นะครับ บอกเลยว่าไม่เก่งเสมอไป
วิ ตก็ยังรักเธอเหลื
ถ้ายิงหัวแล้วยิงได้แค่ 2-3 ตัวก็
อเกิ น
ไปตายปะ นะครับ แค่นี้แหละโจโจะ บ๊ายบาย